สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พี่ป่าพามานั่ง between <laughs> บ้านเพื่อนบ้านบ้านเพื่อนบ้านทางนี้ค่ะบ้านพี่ทางนี้นะคะเพราะว่าแดดร่มลมตกอเมริกาณเวลานี้คือรัฐฟลอริดาร้อนแบบร้อนตับแตกจริงๆค่ะก็หลังจากทำสวนเล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วก็หามุมนั่งนะคะช่วงนี้ก็เหมือนช่วงอาบแดดจริงๆค่ะพี่ป่าก็ จะมาเล่าเรื่อง ที่พี่ปาเล่าค้างไว้ยังไม่จบเรื่องว่าหลังจากขึ้นศาลแล้วนะคะทุกคนยังไม่หมดกรรมเราก็ต้องทำเราก็ต้องรับผิดชอบกันต่อไปนะคะทุกคนค่ะหลังจากนั้นก็ พอออกมาจากศาลเสร็จแล้วสามีพี่เขาก็คือเราก็มีความสับสนไม่ว่าจะตัวพี่เองแล้วตัวสามีพี่เองเราก็ต่างคนต่างสับสนว่าเราจะเอายังไงต่อไปก็คือเขาก็ตัดสินใจให้เราสองทางก็คือขับรถนะคะก็คือขับรถได้แต่เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายระหว่างทุกเดือนนะคะกับสองก็คือเราต้องไม่ขับรถเลยนะคะณเวลานี้ที่ศาลตัดสินก็คือสามีพี่โดนยึดใบขับขี่ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ ปีแรกที่ยังไม่ได้ขึ้นศาลนั่นแหละค่ะทุกคนพอกลับมาถึงบ้านสามีพี่ก็คือมันก็กังวลต่างๆนานาเราก็ตัดสินใจกันไม่ถูกไม่รู้จะเอายังไงสามีพี่เขาก็เนาะก็คือคนเราพอมันเจอเรื่องราวมันก็จะมีการสับสนแล้วสามีพี่ก็เลยตัดสินใจว่าเออเอางี้กันแล้วกัน ไปโอนไปเอาชื่อฉันออกจากรถทั้งสองคันเพราะว่าเรา มีชื่อของเราสองคนอยู่ในรถอยู่แล้วนะคะหลังจากนั้นสามีพี่คิดว่า ตัดสินใจว่าเราประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยการแกไม่ต้องมีประกันเพราะว่าประกันรถนะเพราะแกไม่ได้ขับนะคะก็คือศาลตัดสินใจไม่ให้แกขับไม่ให้แกขับอยู่แล้วก็แกเลยไปเอาชื่อแกออกแล้วก็เอาประกันออกให้มันเหลือชื่อพี่คนเดียวและประกันพี่คนเดียวเพราะพี่เป็นคนขับรถ พอเอาออกเสร็จแล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นชื่อพี่หมดทั้งสองคันแล้วแกก็มานั่งคิดใหม่เออมันจะใช่เหรอมันเป็นภาระมันก็ต้องตกอยู่ที่เธอคนเดียวเราก็เลยตัดสินใจคุยกับทนายอีกนะคะ คุยกับทนายอีกทนาย 4,000 เหรียญที่เราพูดถึงนะคะก็คือจบแค่ตรงศาลนะคะทุกคนคะหลังจากจบที่ศาลแล้วเขาไม่ได้รับผิดชอบอีกแล้วนะคะนั้นเราก็เลยต้องตัดสินใจคุยกับทนายชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งก็คือ150เหรียญก็ประมาณ 5,000 6,000 บาทนะคะเราก็คุยกับทนายแล้วก็ให้เขาช่วยเรื่องเราจะขับรถอีกนะคะแต่นี้ก็เลยต้องไปยื่นอีกก็เลยบอกว่าเอองั้นเราตัดสินใจเราขับรถนะคะพอเราตัดสินใจขับรถเราก็ต้อง เสียค่าทนายไปแล้วนะคะ 6,000 แล้วเราก็ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการที่เราไปติดเครื่องนะคะก็คือติดเครื่องก็คือ ถ้าพี่จำไม่ผิดประมาณ150นะคะก็ประมาณ 5-6,000 นะคะแล้วก็ค่า reset แต่ละเดือนนะก็ประมาณ70 ถึง 100นี่แหละค่ะก็คือประมาณว่า4 ปีนี้พวกเราจะเสียเงินประมาณ 20,000 ประมาณ 20,000 บาท ต่อเดือนนะคะ ภายใน4 ปีที่เราจะคุณสามีจะขับรถหลังจากนั้นตัดสินใจได้แล้วเราก็ เอารถกระบะคันที่เราขายไปนะคะ ไปที่ให้ทางการเขาก็จะไปติดเครื่องให้ค่ะ เขาก็จะติดเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ให้นะคะ ทุกคนค่ะ ในเครื่องติดเครื่องแอลกอฮอล์นี้เขาจะมีที่เป่า แล้วเขาก็จะเชื่อมลงไปในที่พวงมาลัย แล้วก็จะมีกล้องนะคะ มีกล้องติดไว้หน้ารถนะคะ แล้วก็เวลาเราจะขับรถ เราต้องเสียบกุญแจลงไป แต่ว่าสตาร์ทรถไม่ได้นะคะ เสียบกุญแจลงไป แล้วทีนี้เราก็จะยกที่เป่าขึ้นมา แล้วก็จะมองที่กล้องนะคะ จนกว่าจะเห็นแสงสีเขียว แล้วเราถึงจะเป่า เป่าไม่ใช่ว่าเป่า อย่างเงี้ยนะคะ เป่าบางทีจนพี่เห็นแล้วพี่สงสารนะคะ เป่าเป่าจนจะสุดลมแล้วนะมันไม่ขึ้นเขียวก็มีนะคะ เป่าถึง2ครั้ง3ครั้งก็มีนะคะ พอเป่าเสร็จแล้วถ้ามันขึ้นสีเขียวเสร็จแล้วเราถึงจะสตาร์ทรถได้นะคะ หลังจากเราขับรถไปได้5นาที ขับไปได้5นาทีนะคะ สัญญาณเตือนปิ้มปิ้มให้เราเป่าอีกนะคะ ทุกคนค่ะ แกก็ต้องเป่าเป่าอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ทุก 25 นาทีเราต้องเป่า แล้วในระหว่างที่เป่านี้มันก็จะมีเหตุการณ์ว่าบางทีเป่าไม่ขึ้นนะคะ เป่าไม่ขึ้น หรือไม่ก็บางทีเสียงสัญญาณปิ้มปิ้มนะมันดัง แล้วสามีพี่เขาก็เริ่มแก่แล้วนะหูก็ไม่ค่อยดี แล้วเขาเป็นคนชอบเปิดกระจก <laughs> ตอนนี้พอเสียงปิ้มปิ้มไม่ได้ยิน แกจะไม่ได้ยิน พอไม่ได้ยินปุ๊บมันจะมีเวลาอยู่ประมาณ 50 วิหรือ1นาที แกไม่ได้ยิน แกไม่ได้ยินบางทีอันแตรรถมันก็จะดังนะคะ ดังปีนดังขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นก็ในช่วงแรก ๆ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมแตรรถดัง แกก็ไม่รู้นะคะ ก็แกก็ยังไม่รู้สึกตัว เพราะว่าเราเพิ่งจะเริ่มใหม่ พอตอนหลังมา <laughs> ก็รถมันหยุด พอมันหยุดก็แกก็ไม่รู้ก็พยายามจะเป่าพยายามจะสตาร์ทมันสตาร์ทไม่ติดก็เลยรู้ เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกวันก็เลยรู้ว่าเออเครื่องนี้นะมันควบคุมเราว่า ถ้าเราไม่ทำตามกฎตามกติกาน่ะ เครื่องนี้มันจะหยุดเราทุกที่นะคะ ทุกคนค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเครื่องมันดับอย่างนี้ เราก็ต้องเอาไป reset ใหม่ก็ต้องเสียเงินเพิ่มใหม่อย่างเงี้ยนะคะ พวกเราก็เลยต้องมาเสียค่าใช้จ่ายในการที่สามีได้มาขับรถ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอิสระ แต่มันก็ยังน้อยก็ช่วยให้แกเดินทางไปทำงานได้ ช่วยให้แกไปทำกิจกรรมนู่นนี่ได้จากออกนอกบ้าน จนการที่ติดเครื่องนี้อยู่ 4 ปี มันก็โชคดีที่ทำให้สามีพี่เลิกเหล้าได้ถาวรนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มันก็มาจบลงเมื่อตอนประมาณมกรากุมภานะคะ ก็ประมาณต้นเดือนมีนาสามีพี่เขาก็เลยได้ไปถอดไอ้เครื่องเป่านี้ออก แล้วก็ตอนนี้ก็เคลียร์ตัวเองได้โดยการที่ไม่ได้ติดแบ็คลิสต์ในการ เมาแล้วขับแล้วนะคะ เพราะว่าเคลียร์ตัวเอง 5 ปีนะคะ ทุกคนค่ะ เสียเงินเสียทองเสียตัวเองเคลียร์ตัวเอง 5 ปี แล้วก็การที่เราอะต้องมาทำขนาดนี้ เพราะว่าคือ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคนที่ไม่มีโอกาสได้เคลียร์ตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่แบบติดแล้วไม่เคลียร์ตัวเองนะบางคนถึงขนาดหมดอนาคตตกงานติดคุก ออกมาบ้านไม่มีอยู่ เพราะว่าโดนยึดเพราะเรามัวแต่ติดคุก แล้วก็โดนยึดโดนอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็น homeless ไม่มีรถขับอะไรก็มีนะคะ มันเรื่องมันหนักนะคะ ทุกคนอย่าคิดว่าการเมาแล้วขับที่เมืองนอกแล้วมันเป็นเรื่องง่าย มันเป็นเรื่องที่แบบเคร่งครัดเครียดมากนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง อันนี้ก็ในคลิปนี้พี่ปาก็เล่าง่ายๆ สบายๆ เพราะว่ามันเป็น the end แล้วนะคะคือมันจบเรื่องราวมันจบไปทำไมพี่ปาพูดถึงทุกครั้งพี่น้ำตาไหล เพราะมันเป็นเรื่องราวที่มันเป็นฝังใจเราที่มันเกิดขึ้นมานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ที่พี่ปาพูดถึงว่าถ้าย้อนไปได้พี่ปาจะไม่โทรหาเพื่อนน่ะก็คือเพื่อนทุกคนเป็นคนดีค่ะ แต่ว่าถ้าย้อนไปได้เราก็ไม่อยากจะรบกวนใครตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนอยู่ที่นี่เขามีเรื่องราวในชีวิตเขาเยอะแยะอยู่แล้ว ถ้าเกิดบังเอิญเราโทรไป ก็เหมือน เขาอาจจะไม่ได้พูดก็ได้ว่าอะไรวะอีหยังวะ เอาแต่เรื่องราวทุกข์ใจมาเล่าให้กูฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้คิดก็ได้ แต่ว่า ในตัวเราอะทุกคนทุกปัญหาทุกครอบครัวมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอาปัญหาเราไป push ให้ใครได้ เพราะฉะนั้นก็คือที่พี่พูดว่าถ้าย้อนไปได้จะไม่เล่าให้ใครฟัง หรือไม่ย้อนไปได้จะไม่โทรหาใคร ก็ไม่ได้หมายความว่า เพื่อนไม่ได้ รับความช่วยเหลือจากเพื่อนนะคะ ไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น แต่หมายความว่า เราปัญหาเราเราก็ต้องแก้ไขเอง เราไม่สามารถที่จะเอาปัญหาเราไปให้ใครแบกรับแทนได้แค่นั้นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เพื่อนทุกคนน่ารัก จำไว้ว่าการอยู่เมืองนอกคือเราเป็นที่พึ่งของตัวเอง บางทีเราไม่รู้หรอกนะว่าเราจะต้องเป็นที่พึ่งของคนในครอบครัวเรา ซึ่งเป็นสามีเราด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งเท่านั้นที่จะพาเราไปให้สุดทาง แล้วก็ เมื่อเวลามีปัญหาเราอย่าปล่อยมือกัน ถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นกำลังใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นใครก็สำคัญ แต่กำลังใจกันในบ้านสำคัญเสมอ ก็คือต้องจับมือกันให้แน่น มีปัญหาก็ต้องคุยกันนะคะ ทุกคน พี่ปาก็คงต้องจบเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่แค่นี้ แล้วพี่ปาจะมาเล่าเรื่องต่อๆไปหลาย ๆ เรื่องให้ฟัง ก็ค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆเนาะทุกคนค่ะ วันนี้พี่ปาก็ไปแล้วขอบคุณทุกคนกำลังใจ ขอบคุณที่ทุกคนเป็นห่วงพี่นะคะ ทุกคนขอบคุณมากที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe และติดตามชีวิตพี่นะคะ พี่ปาขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย